เป็นน้ำปลาร้าพี่น้อง น้ำปลาร้าต้ม ใส่น้ำปลาร้าต้มค่ะ พี่น้อง ใส่พริกป่นค่ะ พี่น้อง เครื่องปรุง เครื่องปรุงก็มีหอมเปรย์เนาะพี่น้องเนาะ ต้นหอมผักชี แล้วก็หอมแดงซอยพี่น้อง กับปลาทูพี่น้อง แต๋นจิใส่แค่นี้แหละ บีบมะนาวลงไป ตามใจชอบพี่น้อง คลุกเคล้าทีนี้พี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง โอ้ พี่น้อง ลืม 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 ลืมผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง พี่น้อง เข้ากันดีแล้ว เป็นไงพี่น้อง ตาแซ่บบ่ โอ้ย น้ำลายไหลแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินยำขนมเส้นนำแต๋นเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วก็ใส่ถาดเลยค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงสบายดีทุกคนนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แต๋น channel แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่แต๋นจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง ยำขนมเส้นพี่น้อง ยำขนมเส้นแซ่บๆ แซ่บๆ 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 แซ่บพี่น้อง เอาดีๆ แซ่บ <laughs> ใส่ปลาทูพี่น้อง บ่ใส่หลายอย่างดอก ใส่ปลาทูกับน้ำปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะ ปรุงรสตามใจชอบพี่น้อง ง่ายๆ พี่น้อง แต่แซ่บพี่น้อง มีอะไรก็ใส่อันนั้นแหละพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้อง บ่พูดหลายพี่น้อง บ่พูดหลาย ใช้มือคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มือคือเป็นทรงแดงๆ เนาะพี่น้อง สงสัยจะติดลิป <laughs> มามาพี่น้อง มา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  วันนี้บ่ค่อยเผ็ดหลายดอกพี่น้อง เอาเผ็ดพอประมาณ แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ ผักก็มีผักชะอมนะพี่น้องเนาะ มีผักกาดขาว โอ้ย ผักกาดหินพี่น้อง ถั่วพู ใบเผือกพี่น้อง หรือว่าใบสะระแหน่ <laughs> ใบสะระแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ผักกาดหอมพี่น้อง ชะอม โอ้ย พี่น้อง ลืม ลืมไอ้กากหมู ตากล้อง ตากล้อง เอากากหมูทอดให้แน่
โอ้ย
เร็วๆ นั่นๆ โอ้ย เร็วๆ ใช่ตากล้องพี่น้อง
ถั่ว
แซ่บแซ่บแซ่บ ชัดจัดพี่น้องเอ้ย มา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  โอ้ย ตากล้องตาขวางเลยพี่น้อง ลืมพี่น้อง ลืม กากหมูพี่น้อง กินกับกากหมูแซ่บๆ ไปตลาดมาพี่น้องเอ้ย ได้กากหมูมาว่ะ ยำข้าวปุ้นกินดีกว่า ผักกาดหิน แตนก็ใส่หอมแดงนำพี่น้อง ยำขนมเส้น มักกินพี่น้อง มักกินหลายชะอม มันเข้ากันดีเนาะ ก็เลยมัก ชะอมสด ชะอมดิบนี่แหละ กินตำส้มก็แซ่บพี่น้อง แตนก็มักมักพี่น้อง ใส่ปลาทูพี่น้อง บ่ใส่หลายอย่างหรอก ใส่แค่นี้ก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เนื้อผักสะเลีย เข้ากันดีคือกัน มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาแซ่บนำกัน มากินนำกันพี่น้อง ป๊าด แซ่บอีหลี แซ่บ แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บ กินกับใบเผือก แต๋นตั้งชื่อให้ใหม่ว่าใบเผือกพี่น้อง ใบสะระแหน่ <laughs> ผักกาดหอม ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ย แซ่บ โอ้ แซ่บ แซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ย ว่าทำบ่เผ็ดก็เผ็ดคือเก่า ป๊าด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บอีกแหละ แต่ว่าแต๋นใส่นิดเดียวนะ พริกก็ได้ ป๊าด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บอีกแล้ว หลาดปากหลาดคอพี่น้อง หลาดไปหมดเอาเลย กระเด็นไปหมดเอาเลย ป๊าด พี่น้อง แซ่บ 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 แซ่บ
โอ้โห อยู่สามคำ แซ่บ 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 ได้แค่นี้อะ
ตากล้องว่าพี่น้อง ตากล้องบอกว่า เวลากินนะพูดเป็นอยู่คำเดียวเหรอ แซ่บ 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 เอ้า มันแซ่บก็ว่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ กี่ให้ว่ายังไงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย จักกี่ให้ว่าคำไหนเนาะพี่น้องเนาะ ก็มันอร่อย ก็มันแซ่บ ก็มันนัว ก็ต้องบอกว่าแซ่บว่านัว แม่นบ่พี่น้องเนาะ
ไม่มีใครก็เชื่อหรอก
คนไหนบ่เชื่อก็ลองมาพี่น้อง ลองมาหาแต๋นจักวันหนึ่ง แต่ก็ต้องนัดล่วงหน้า แต๋นจะทำให้กินอีหลีพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บ มาลองกันเลยพี่น้องเนาะ พี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้แต๋นขอปิดความแซ่บไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แต๋น channel หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้แต๋นก็ขอบายบายก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บายบาย